ชื่อไหม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ได้มาตรวจเยี่ยมสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญ โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านอาจารย์ดรสันละอองศรีท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญได้ปลูกไว้ในพื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญครับ ท่านผอ.ครับท่านสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผอ.ปัญญาครับ เอ่อ ได้ปลูกโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ตรงนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เดือนกุมภาหกศูนย์
กุมภาหกหนึ่ง
หกหนึ่งครับหกหนึ่ง
อ่าฮะหกหนึ่งอ่าฮะ
ครับ
ครับ จำนวนพื้นที่กี่ไร่ครับ
จำนวนพื้นที่สิบสองไร่ฮะ
สิบสองไร่ อ่า ที่มั่นใจว่าลงโกโก้ สิบสอง ไร่ เพราะอะไรจึงมั่นใจว่า เอ่อ ท่านผอ.ปัญญาจึงลงโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ถึง สิบสอง ไร่ครับ ในช่วงปี หกหนึ่ง
พอดี พอดีผม น่าได้ ไปกับท่าน ดรพัฒน์วิรุณนี่แหละครับ
ครับ
ไปดูงานที่เชียงใหม่
ครับ
ไปหาดรสันละอองศรีแล้วก็
ครับ
ไปดูแล้วชอบใจ
ครับ
คิดว่าน่าจะ ปลูกได้ในอำเภอสัพยาก็เลยมาปลูก
ครับผม
ขึ้นครับ
อ่าฮะ ก็มองเห็นว่าท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญได้ไปดูปรึกษาดูงานที่เชียงใหม่ โดยไปพบท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีเจ้าของสายพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์
ครับ
ไอ เอ็ม วัน
ครับ
จึงมั่นใจว่าโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
จึงนำมาปลูกในพื้นที่นี้ที่อำเภอสัพยาจำนวน สิบสอง ไร่
ครับ
ซึ่งรับกล้าพันธุ์มาตั้งแต่ปี หกสิบแต่ทราบว่ามัวปรับพื้นที่
ครับ
แล้วก็ยกล่องอะไรตรงนี้ทำให้ปลูกช้า ก็เลยไปปลูกในช่วงเดือนกุมภาหกหนึ่ง
กุมภาหกหนึ่ง
นะฮะ แต่ตรงนี้ปัญหาที่เกษตรกรส่วนใหญ่พบที่ผมไปมา ก็จะเหมือนเหมือนกัน ก็คืออากาศจะร้อนและก็แล้งน้ำไม่เพียงพอ โกโก้อาจจะไม่สมบูรณ์ แต่เชื่อว่าฝนนี้ที่จะมาประมาณเดือนมิถุนากรกฎานี้จะทำให้โกโก้ของท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญที่ปลูกไว้จำนวน สิบสอง ไร่เนี่ยน่าจะมี ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ต้นจะแข็งแรงจะสมบูรณ์ เพราะว่าโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง เชื่อว่ารายได้ที่จะได้ในการปลูกในรอบปีที่สาม ถ้าผลผลิตออกเนี่ยเขาจะออกทุกเดือน อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน หกสิบ ปี หมายถึงว่าเกษตรกรจะมีเงินมีรายได้ทุกเดือน และรายได้ตรงนี้ตกเป็นถึงมรดกเป็นให้ลูกให้หลาน ตรงนั้นท่านผอ.ปัญญามั่นใจไหมครับว่าต่อไปเนี้ยน่าจะฟื้นขึ้นหลังจากที่มีผลแล้ว
ครับ คือถ้าเขื่อนเจ้าพระยาไม่ทำพิษเนี่ยไม่ปล่อยถ้าปล่อยน้ำมาให้เราเนี่ย
<laughs> ครับผม
เพราะว่า นมโทไม่เคยขาดน้ำ
อ๋อที่ตำบลนมโท
เพิ่งจะมาปีนี้นะที่มีปัญหา
เอ่อ ตำบลเขาแก้วนะ
ข่าวแก้วเนี่ยนะ
หมู่บ้านนมโท ตำบลเขาแก้ว อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท
ครับ
ปกติพื้นที่จังหวัดชัยนาท โดยเฉพาะอำเภอสัพยาจะไม่ขาดน้ำ น้ำจะมี น้ำท้ายเขื่อนจะมี แต่พอมาปีที่แล้วปี หกสอง ถึงปี หกสาม ต่อเนื่องมา น้ำท้ายเขื่อนไม่มี
ครับ
ทำให้น้ำในบริเวณพื้นที่ปลูก ไม่ว่าจะเกษตรกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพืชนะครับ เป็นวนาข้าว หรือว่าสวนโกโก้ อาจจะทำให้มีผลกระทบบ้าง
ครับ
นะครับ แต่ก็ท่านผอ.ปัญญามั่นใจไหมครับ ที่ว่าเราจะฟื้นฟูขึ้นมาได้อีก
น่าจะทำน่าจะได้ฮะถ้าหากว่าฝนฟ้าดีนะ
อ่าฮะ อ่าครับผม
ครับตอนนี้มันมันมีปัญหาเรื่องของภัยแล้งเรื่องของ
ครับ
น้ำชลประทานก็เลยทำให้เราเกิดปัญหาเยอะ
อ่าฮะ ครับผม
และตอนนี้สูบบาดาลก็ไม่ขึ้น
อ๋อสูบน้ำบาดาลก็ไม่ขึ้น
ยิ่ง
ปกติน้ำในสระในในตรงเนี้ยที่ในร่องเนี้ยจะไม่แห้ง
ครับ
อ่า สูบน้ำน้ำบาดาลขึ้นมาเพียงยังไม่เต็มท่อด้วยซ้ำฮะ
ครับ
ออกได้มาครึ่งเดียว เพราะรอบพื้นที่ก็สูบน้ำไปทำนากัน
ทำนา
อ่าฮะ ก็ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีนะครับ ที่ท่านอ่าผอ.ปัญญาศรีเจริญได้ปลูกไว้ ก็เป็นต้นที่สมบูรณ์ เชื่อว่าฝนที่จะมาเดือนมิถุนากรกฎาคมหกสามนี้จะทำให้โกโก้สวนของท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญเจริญเติบโตขึ้น วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญเป็นอย่างสูง และขอให้กำลังใจให้การสนับสนุนและฝ่ายวิชาการจะลงมาติดตามดูแล ผมจะพยายามให้สร้างความเชื่อมั่นให้เกษตรกรผู้ปลูกโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ได้รับความสุขความสำเร็จ ประสบผลสำเร็จได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเป็นมรดกให้ลูกหลาน เพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญ และก็เกษตรกรทุกท่านที่จะปลูกโกโก้นะครับ ให้กำลังใจแล้วก็พาพ้นผ่านพ้นภาวะวิกฤตภัยแล้งโรคระบาดและทุกเรื่องให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสุขความสำเร็จของเกษตรกรทุกคน วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.ปัญญาศรีเจริญเป็นอย่างสูงครับต้องกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ
นะครับถ้าจะคิดปลูกโกโก้โกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีมหาลัยแม่โจ้ครับ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถ้าคิดจะปลูกโกโก้ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดสนับสนุนส่งเสริมการปลูกติดตามดูแลทำสัญญาซื้อขายผลผลิต ส่งผลผลิตให้บริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับ ติดต่อได้นะครับ ดรพัฒน์โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด กราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ กราบขอบพระคุณครับ ท่านผอ.ปัญญาครับ